สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ คำสารภาพนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ คือคำสารภาพใดนะคะ พลังงานหนึ่งหนึ่งศูนย์ในวันนี้นะคะคำสารภาพในใจของเขาที่เขาอยากจะสารภาพบอกกับคุณนะคะ มาเริ่มต้นที่ไพ่ Oracle กันก่อนนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงชื่อเขาคนนั้นค่ะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ความในใจที่เขาอยากสารภาพบอกคุณนะคะ คือคือสิ่งใดนะคะ I left you before you could left me เขาบอกว่าเขาอาจจะทิ้งคุณไปก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะคะ พลังงาน We need to let each other go เขาบอกว่าเราจำเป็นต้องปล่อยกันกันและกันไปก่อนนะคะะมาดูพลังงานจากไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะทำไมเขาถึง มีความรู้สึกนึกคิดแบบนั้น อารมณ์เหมือนการน้อยใจ หรือถ้า เขากลัวว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทิ้งเขาไปก่อน เขาอาจจะแบบทำใจรับไม่ได้ก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็ขอเลือกที่จะเดินออกออกก่อนประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะลดความลำบากอกลำบากใจหรือความเสียใจที่ มันมันจะอาจจะมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอทิ้งคุณไปก่อนอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ขอพลังงานไพ่ยิปซีสามใบค่ะ ความในใจที่เขาอยากจะสารภาพกับคุณนะคะ Judgment ค่ะ พลังงานลัคนาราศีพิจิก มีเลข ยี่สิบ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ พลังงานของ Queen of Pentacles ค่ะธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ The Lover นะคะ พลังงานของลัคนาราศีเมถุนมีเลขหกเข้ามาเกี่ยวข้อง คนคนนี้เขารู้สึกเขามีความคาดหวัง อาจจะเป็นคนรักเก่า หรือเป็นรักทางอดีตชาติของคุณนะสองใบนี้ขึ้นมาคือเป็นบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิต เขารู้สึกดีและเขารักคุณมากค่ะ พลังงานตรงนี้พี่หมอน่าจะ จากไพ่ Oracle มาถึงไพ่ยิปซีคือเขารักคุณมาก เขานิ่ง เขามั่นคงอยู่กับคุณแล้วค่ะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ มีการคาดหวังในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาก และเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆเลยค่ะนะ เป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณจากใจจริง เขาไม่ได้มีใครอื่นใดนะคะ และสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ คุณคือคนที่ได้ได้นั่งอยู่ในใจของเขา เห็นไหมคะ เป็นพลังงานของเขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ คู่ที่เขาตามหามาทุกภพทุกชาติ เป็นลักษณะเนี่ยอัศวินถ้วย คนคนนี้มีเกณฑ์การคิดเรื่องของ support ดูแลคุณด้วยนะคะเนี่ย เกี่ยวกับธุรกรรมการเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการเงินการทอง แล้วก็การทุ่มเทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินอสังหาริมทรัพย์ สิ่งที่เขาคิดอยากจะทำให้กับคุณ เขารักคุณมาก และเขาจะเดินทางมาหาคุณเร็วๆนี้ด้วย บางคนมีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกันแยกกันอยู่ห่างกันอยู่ แต่เขาจะมีเกณฑ์การเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์นี้ กลับมาหวนคืนกลับหาคุณขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้กับคุณนี่คือ